ฮัลโหลมีใครจำได้บ้าง มีใครจำเซิร์ฟ ARK นี้ได้บ้างครับ อืม อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ ARK ระดับเก่าแก่นะครับผม ก็คือเซิร์ฟ ARK บูตอนซีซั่นหนึ่งนั่นเอง โอเค เดี๋ยววันนี้ที่ผมกลับมาที่นี่ ARK บูตอนซีซั่นหนึ่งเพราะว่า โอ้โห นี่กูลดภาพแล้วนะเนี่ย เนื่องจากว่าผมบังเอิญไปเดินเล่นในเซิร์ฟนี้นี่แหละ แล้วบังเอิญไปเจอหมีเลเวล สี่ร้อยห้า ก็เลยจะเอามาจับให้ดูแล้วกัน โอเค เราจะอัญเชิญตรงนี้แหละ โอ้โห โคตรแหลกจังเลย ไม่ได้กลับมานาน ไอ้นี่ใครวะเนี่ย ไอรอน อ๋อ ไอเหล็ก ไป อย่างแรกนะ เอง passive นะน้อง passive โอเค เตรียมน้ำไม้ก่อน ไม่รู้ ember พอหรือเปล่า ยาคูณสิบก็ไม่ได้ปั๊มมา ฮะ หน้าไม้อยู่ไหนอะบ้านะเราไม่น่าจะทิ้งหน้าไม้ได้ เออ อันนี้ก็อัดคลิปวันที่แปดนะครับผม อืม เออ ลืม แนะนำตัว สวัสดีผมทุกท่านนะครับ อยู่ผม ComGamersZ นะครับ หรือว่าหรือว่า ComGamersZ นั่นแหละครับผม อันนี้ก็อยู่เกม Ark Survival Evolved Mobile หมดตอนซีซั่นที่หนึ่งนะครับ กลับมาเดี๋ยวผมไปหาหน้าไม้ในคลังแสงก่อน มันจะมีเหลืออยู่หรือเปล่า ธนูนี่ถ้าผมจะไม่ผิดนี่มันจะเน้น damage อย่างเดียวนะ ค่าสลบนี่โคตรอ่อน เออ spy card ก็อยู่ไหนไม่รู้ spy card มาเก็บไว้นี่ โอ้คลิปสามนาทีแล้วยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้หน้าไม้เลย โอเค ผมจำผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆนี่คลิปผมก็จะสั้นๆงี้แหละนะครับ ถ่ายคลิปนานไม่ค่อยได้ละอุ้ยเอามีเทียนชุบตรงนี้ด้วยเหรอ ใครเอามาวางวะ ก็น่าจะผมนี่ เอ้า เอ้ยคลังแสงเราอยู่ตรงนู้น ไม่ได้เล่นนานลืมไปหมดแล้ว อะไรไว้ตรงไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตกจะตก โอเค เออดีไป อ่า มีสามสิบสอง ember จะเหลือสี่สิบแปด พออยู่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 เปลี่ยนกระสุน เฮ้ยทำไมทำไมกูลากกระสุนไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบั๊กอีกมาบั๊กอะไรตอนนี้ มาบั๊กอะไรตอนนี้น้อง มาบั๊กอะไรตอนนี้ เออ โอเคสวยงาม สวยเลย จัดสักหน่อยนะค่าจบเท่าไหร่ เช็คก่อน สองหมื่น ไหวไหมเนี่ยทีละทีละประมาณแปดร้อยใช่ไหม สามสิบนัด ผมว่าไม่พอ เต็มหัวก่อนนัดแรกเต็มหัว เต็มหัว เต็มหัว เรามียาฮิวนะครับ เต็มหัวกดฮิว เต็มหัว ฮิวอยู่ฮิวอยู่เต็มหัวไป เต็มหัว เราฮิวสู้เราฮิวสู้เรามียาฮิวเยอะเราไม่กลัวถ้าไม่ได้ยาฮิวนี่อาจจะตายไปนานแล้วอุ้ยเกาะแตกเหรอ เอาดี เอาดี อุ้ย มันเอาเรื่องนะเนี่ย ไอหมีตัวเนี้ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาถ้าเกาะแตกอีกอันนี่บอกเลยว่าทีเดียวตายแน่นอน อุ้ยเซฟอะไรตอนนี้ล่ะ อืม อืม อืมไม่ธรรมดาไอ้น้อง ไม่ธรรมดาเอาสู่เอาสวยหนีแล้ว อย่าหนีลงน้ำอย่า โอ้ตกลงไปอีกแล้ว Perfect Team นี่โดนด้วย นี่ไปไปทางอื่นไปทางอื่นอย่ามาจมน้ำตาย โง่ กูนี่แหละโง่ อ้าวอ้าวอ้าวหันกลับมา หันกลับมาทำไมน้อง นี่หันกลับมาทำไม หันกลับมาทำไมดูข้อสรุปหน่อย ใกล้แล้ว อีกไม่กี่นัด คิดว่าน่าจะสามถึงสี่นัดน่าจะล่วง เต็มง่อนหน่อยดิเออล่วง สวย ตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนที่ขี่ หมีพอไหม นี่ขี่หมีพร้อมมี point ไหมเนี่ย อุ้ยเราก็ไม่ค่อยจะมี point ซะด้วย ได้แบร์ตัวดี ตัวดีก็อันนี้ อี ที โอ แล้วแป๊บนึงนะ นี่ไงตัวดี ได้แบร์โอ้โห พอเยอะศาสตร์ อือหือ ร้อย point ถ้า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 คราฟนี่เท่าไหร่เนี่ย แม่งมาจับ อุ้ยสี่สิบห้า สี่สิบห้าเลยเหรอ มันเดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวเราจับก่อนแล้วกันเรายังไม่ทำให้ สี่สิบห้าเลยวะ เราโอเค เฮ้ย มีอยู่ไหนวะ มาแล้ว ถ้าจะขี่ต้องวับเอมเบอร์นั่นแหละ อืม เอาว่าตามมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาปั๊มให้ ตามมาก่อน หาพี่หมีตามมา ตามมาพี่หมี เรียวหกร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิว แต่ ต้องรอผมปั๊ม Ember ก่อน เนื่องจากว่าตอนนี้ไม่มี Ember เหลือใช้มากเพียง โอเค กลับมาแล้วครับผม กับตอนนี้ผมก็ไปปั๊ม Ember มา ซึ่งวันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งนะครับ อ่า <laughs> ก่อนหน้านี้ถ่าย อุ้ย เพิ่งเห็นค่า engram ผมหกหกหกว่ะ โคตรสวย เกตนี่ โอเค ร้อยห้าสิบหก Ember ตามที่ขี่หมีกันดีกว่า แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาให้ดู นะครับ ซึ่งผมถ่ายคนละวันกับช่วงแรกนะ ช่วงที่ขี่เนี่ย ว่าผมตอนนั้นมันดึกแล้ว ผมมาปั๊มก่อน ดูครับคนรวยเขา จ่ายเยอะๆไปเลย อันนี้ก็เราจะประหยัดตังค์ได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเราจ่ายแบบนี้ ถ้าจ่ายแบบนี้ <laughs> จ่ายแบบนี้ประหยัดตังค์กว่านะ ทำไมกูคิดไม่ได้ จ่ายก็แทนที่จะจ่ายเก้าสิบไปเลย ฉลาดอีกแล้ว ไม่อะไร เราต้องการแค่หนึ่งพัน ไดแบร์ใช่ไหม โอเค หาก่อนดิโพมาแล้วเนี่ยไดแบร์ armor หกสิบเจ็ดเดี๋ยวก่อน รีใหม่ก่อน ร้อยเจ็ดสิบ อุ้ยสวยเลย ร้อยเจ็ดสิบมา มาไดแบร์น้อง เข้ามา ใส่ที่เฮ้ยมันจะใส่อ๋ออันนี้ ใส่ให้มันไปจะได้วิ่งไวๆตัวนี้ตัวผมหนักมากโอ้มันรับน้ำหนักได้โคตรเยอะทุกคนพันเจ็ด โหโคตรสุดยอดเห็นเขาบอกว่าหมีเนี่ยเป็นตัวที่แบบ เป็นตัวชาร์จความเร็วนะสังเกตดูครับผมว่า เนี่ยเห็นไหมช่วงแรกๆมันจะช้ามากดูนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งช่วงแรกๆให้ดู อ่ะเดินก่อนเดินเพิ่มความเร็วไหมไม่เพิ่ม ถ้าวิ่ง เห็นไหมครับช่วงแรกๆจะไม่ได้ไวมาก ช่วงแรก อืมช่วงแรกๆจะไม่ได้ไวมากแต่พอหลังๆมันจะเริ่มไวขึ้นเรื่อยๆนะ รู้สึกจะถึงได้ประมาณสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็โจมตีระหว่างฟ้าเอ้ยได้เบอร์รี่ด้วย หาที่โล่งๆก่อนครับ อ่ะฉันนี่ก็เป็นน้ำหมูนี่แหละ ฟาร์มเบอร์รี่ได้ด้วยครับตัวนี้นี่เห็นเขาบอกว่าเอาไปฟาร์มไม้จะดีมาก หรือเปล่า ผมไม่รู้หมีมันถนัดฟาร์มอะไร เอาฟาร์มไม้นี่ ได้มาเยอะไหมไม่ได้เลยเหรอ น่าจะเป็นตัวฟาร์มไฟเบอร์มากกว่า ไปแหละ ซึ่งก็น่าจะจัดการสไปโนได้โดยไม่ต้องใช้กล้อง นี่ไงของเราประมาณสี่ร้อยนะครับล่วง ทันที ขอไข่สไปโนแล้วกัน ส่วน ARK ภาคใหม่เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนนะผมก็รออยู่ สำหรับ ARK Ultimate Survival นะครับ จากที่มันเคยชื่อว่า Revamp มันนะ ดูครับความเร็วตรงนี้ก็เป็นที่โล่งๆแล้วน่าจะ โอ้ฮาร์ดเดผมก็อยู่ตรงนี้ ดูครับดูความเร็วดูความเร็วและ stamina มันเยอะด้วยนะ โอ้ยผมเลี้ยวบ่อยมันนี้ ดูความเร็วครับนี่คือเครื่องตัดหญ้าของโลกอาร์คนะครับ พยายามเลี้ยวให้แบบดูมีองศาหน่อยๆนะ ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆจะเลี้ยวหักศอกไปเลย โอ้ดูความเร็วครับ โอ้โหตกมาเจ็บเลย แต่เหมือนจะกินเนื้อได้ใช่ไหม นี่ครับโคตรโหดครับฟาร์มเบอร์รี่ได้กินแต่ก่อนอื่นเราเอามันไปเล่นก่อน ดูความเร็วครับ ความเร็วระดับปีศาจ จะ หยุดวิ่งทำไมเอาหมีเอ้ยลิงลิงลิง ลิงลองสู้เปล่า ลิงลองสู้เปล่าเวลร้อยแปดสิบตายอย่างง่าย โอเค อุ้ยมีเนื้ออยู่ที่เราเยอะเลย แบ่งไว้หน่อย เอามาหน่อย รีเลือดด้วย โอเคครับเราค่อยๆรีเลือดไปนะ มันจะได้สู้กับตัวอะไรได้ จริงๆไม่ต้องรีเลือดก็น่าจะสู้ได้อยู่แล้ว นี่ลองดูความเร็วครับเดี๋ยวผมจะชาร์จไปเรื่อยๆนะ แต่บึงแม่งรกว่ะมันจะวิ่งติดติดอะไรอะดิ วางลบ โอ้เนี่ยเห็นไหมบึงมันรกคือจริงๆมันวิ่งไวเว้ยทุกคนแต่ว่า มันไม่เหมาะกับที่รกๆที่รกๆแบบนี้มันจะชาร์จ speed ได้ไม่เต็มที่ไง ตรงนู้นตรงนู้นน่าจะโล่ง ว่ายน้ำก็ไวเห็นไหม เคลียร์ป่าเคลียร์ป่า เครื่องตัดหญ้ามาแล้ว เครื่องตัดหญ้า ลองเครื่องตัดหญ้าลองชาร์จดูนะครับว่า speed ได้ถึงขนาดไหน ตอนนี้จะพยายามจะวิ่งวนไปวนมา ให้ดูนะครับว่ามัน speed ไวได้ขนาดไหน เชียว โอ้โห ดูความไวครับตอนนี้ ไวได้โอ้โห โคตรไว อุ้ยโอ้โอ้โอ้ เนี่ยพาดิบพากันดิบพากันดิบ พากันดิบพากันดิบ โอเค speed กลับมาเหมือนเดิมแล้วนับเนื่องจากเรา เลยภูเขา คาโน่ว่าไง คาโน่รังแกผู้อื่นไม่ดีเลย อะไร raptor มาก่อนจัดก่อน มาดิลุมพี่ก็ได้มามาจัดมา ล่วง armor ร้อยเจ็ดสิบ ครับ ลองวิ่งไปชาร์จเต่าตัวนั้นหน่อย อุ้ยเวลสี่ร้อยสามสิบห้าว่ะ เดี๋ยวผมจะเก็บชีพไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยๆตีนะเดี๋ยวถ้าสปายการ์ดทีเดียวเดี๋ยวตายในทันที โอเคสั่งหมี passive ก่อน โอเคแล้วก็ natural เลย ไป โอเคครับตอนนี้ผมก็ขี้เกียจไปซื้อที่อื่นไกลนะก็จะมาปลุกที่เสาเขียวเลยแล้วกัน จริงๆเมื่อกี้ก็เดินผ่านบ้านแล้วไม่ ไม่ยอมไปปลุกตรงนั้น โอเคเราจะปลุกตัวอะไรดีล่ะคราวนี้เอาตัวอะไรมาสู้ทีเล็กไหม ทีเล็ก ไปเลยเดี๋ยวขอ save ก่อนละกันเพราะว่า ผมขี้เกียจ มานั่งปั๊มเอเวอร์ใหม่อย่างแรกเลยก็คือรับประทานอาหารก่อน ไข่สไปโนเลยแล้วกัน คนรวยเขากินกันนะครับน้องๆ ต่อไปตามด้วยชิปทีเล็กอยู่ไหน ไม่ใช่ที่เก็บมาใหม่ๆ อาชีพที่เล็กเราอ่ะ อ้าว คาโป คาโน คาโน ดิปโป เดี๋ยวนี่ สองตัว จัดไปเลยสองตัว มาละ อีกตัวหนึ่ง เราก็นอนกิ้งนอนเกือกมานะครับ แล้วพาราเซอร์ล่ะ พาราเซอร์อยู่ไหน มา จุ่มตื่น เราจะไม่ใช้ spy card แล้วกัน แล้วไปเปิดมันก่อนเลยสองตัว มา ลุมพี่เลยน้อง เข้ามา เข้ามา เก่งจริงเข้ามา โอ้โห วูลี่ไลโนจะตายก่อนเพื่อนแล้วน่ะ วูลี่ไลโนจะตายก่อนเพื่อนแล้วนะครับผมตอนนี้ โอ้โห ไม่เข้าเลยว่ะ ตีไม่เข้าเลย อุ้ย มันเริ่มหนีแล้ว เริ่มหนีแล้ว เริ่มหนีแล้ว คิดว่าจะตามพี่ทันเหรอ ตัวพี่โคตรติด speed เลย ล่วง เอมเบอร์มันเหลือว่ะ เอาอีกสักตัวดิ มีเหลือเท่าไหร่ ยี่สิบสาม โอ้โห อัญเชิญตัวที่อะไรได้เนี่ย มีตัวอะไรจุงถูกบ้าง พาราซอก็ถูก เอ็งกิโลเท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยห้า ตีไปก่อนดิ ให้เปิดก่อนเลย เยอะๆ ขอหนักๆ เปิดก่อนดิ หมุนตัวนานอ่ะเราอ่ะ เอาดิแรงๆ ดูจำนวนเลือดนะครับ ลดไปเท่าไหร่ ลดทีละเท่าไหร่ เวลาโดนแองกิโลตี เรามันหมุนตัวกลับมาก่อน หุ้ย เหมือนจะเข้าอยู่นะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ดูใหม่ ดูใหม่ เราก็รีเลือดไว ประมาณสิบสอง หูเบามาก ทั้งวันยังได้อะน้อง แบบนี้ เข้ามาดิ อือหือ กระจอกมาก โอ้ เบาเหลือเกิน ตีไม่เข้าเลยว่ะ อืม อุ้ย อย่าให้พี่ต้อง โมโห อุ้ย เรามีท่าตบด้วยว่ะ ท่า อุ้ย ท่าตบแรงนะ หกร้อยว่ะ กัดปกติมันสี่ร้อยใช่ไหม ท่าตบหกร้อย มีอะไร มีท่าคำราม คำรามขู่ ตบหน้าหนึ่งที ไหนขอดูท่าตบหน่อย ตบแบบนี้ อ๋อ แล้วก็ ตบแบบนี้ โอเค ก็จะสภาพมันจะตายแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยดูถ้ากัดสี่ร้อยนะ แต่ถ้าถ้าตบแบบนี้ ตบแบบนี้ โอ้โหหกร้อยหรือสี่สี่สี่ ถ้าไม่ตาย หาที่ย่ำกระหม่อมก่อนครับ ตอนนี้เราเป็นหมีเราต้องย่ำกระหม่อม แล้วขึ้นหินไม่ได้ว่ะแป๊บนึง อ่า ขึ้นได้แล้วโดนกูย่ำกระหม่อมแน่ ย่ำกระหม่อม โอ้ ย่ำกระหม่อม แม่งมันกระโดดไม่ได้เฉยๆนะครับ เลยย่ำกระหม่อมไม่ได้ ไหนลอง up speed ดิ จะไวขนาดไหนวะ นะครับเป็นการโบกมือให้ อุ้ย อัดไม่ทัน อัดไม่ทัน โอเค ตอนแรกกะจะอัดตอนมันโบกมืออะ อัดไม่ทันว่ะ โอเค ดูความเร็วครับ ความเร็ว โอ้โอ้โอ้เล่นนะครับ เดี๋ยวผมค่อยย้อน save มา ผมจะเอาท่านะเฉยๆ จากนั้น unclaim ก่อน unclaim ไอ้ทุย unclaim unclaim ไม่รู้จะได้ อี เอ็กซ์ พี หรือเปล่า ตีสัตว์บ้านตัวเอง มา ลุมมาหมดเนี่ย ลุมหมด อัพ damage เก้าร้อยกว่าแล้ว โอ้ย เกือบถ่ายไม่ทัน เกือบถ่ายไม่ทัน มัวแต่ชม damage เก้าร้อย โอเคครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้า เอ่อ ก็ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะ จะได้มีคน มาดูเยอะๆ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกัน เพราะว่าผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยนะ โอเค สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ